ลุงป้าชาวสวนตามซื้อเลขที่บ้าน แต่ไม่มีเลข 325 มีแต่ 352 คนขายยัดรางวัลที่ 1 ให้ชีวิตพลิกรวย 12 ล้าน ผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 ได้เงินรางวัล 12 ล้านบาท งวดนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย เป็นลุงกับป้าชาวสวนผลไม้ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ที่บ้านมีเพื่อนบ้านและญาติญาติของเจ้าของบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันเต็มบ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านได้จัดอาหารเลี้ยงดูกันอย่างมีความสุข โดยเจ้าของบ้านผู้โชคดีรายนี้คือ นายสำราญ อายุ 70 ปี พร้อมด้วยนางรวมภรรยา อาชีพทำสวนผลไม้มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โดยลุงสำราญเปิดเผยว่า ปกติมักจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคไว้เสมองวดละ 1-2 ใบ ไม่ได้มีเลขเด็ดแต่อย่างใด ส่วนใหญ่จะซื้อเลข 325 ซึ่งเป็นเลขที่บ้าน โดยจะมีคนขายลอตเตอรี่เร่มาขายให้ที่บ้านเป็นประจำงวด นี้ก็เช่นกันก่อนวันออกรางวัลคนขายลอตเตอรี่ก็เร่มาขายให้อีกตามปกติ แต่ไม่มีเลข 325 มีแต่ 352 ซึ่งในแผงที่ขายเป็นเลขชุด 2 ใบเลข 5 5 9 3 5 2 ตอนแรกก็ไม่อยากได้ แต่ถูกคนขายลอตเตอรี่คะยั้นคะยอบอกว่าเป็นเลขเดียวกันแค่สลับตำแหน่งเท่านั้น จึงตัดใจซื้อไว้ อีกทั้งยังเลือกเลขอื่นอีกรวม 4 ใบ พอถึงวันหวยออกเมื่อประกาศผลการออกรางวัล พบว่าเลขชุดที่ซื้อไว้ 559,352 ถูกรางวัลที่ 1 ได้รับเงินรางวัลถึง 12 ล้านบาทตน และภรรยาดีใจมาก สำหรับเงินรางวัลที่ได้นั้น ป้ารวมซึ่งเป็นภรรยาเปิดเผยว่าจะนำมาทำบุญแล้วก็ปลดหนี้จากนั้นจะแบ่งให้ลูก2คนที่เหลือจะเก็บไว้ใช้จ่ายประจำวันต่อไป